สองแชมป์ยุโรปติด แล้วจากกันด้วยคำสาปแช่งที่ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ นี่คือเรื่องจริงของสโมสรเบนฟิก้า ทีมยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกส ในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง และ หนึ่งเก้าหกสอง ผู้เขาผงัดคว้าแชมป์ยุโรปสองสมัยติดต่อกัน ภายใต้การคุมทีมของชายชื่อว่าเบล่ากัตมัน โค้ชชาวฮังการีผู้สร้างตำนานฟุตบอลสมัยใหม่ แต่หลังคว้าแชมป์เขาขอขึ้นเงินเดือนจากสโมสร แต่กลับถูกปฏิเสธ กัตมันจึงเดินออกจากทีมพร้อมทิ้งคำพูดไว้ว่า ต่อจากนี้ไป อีกร้อยปีก็ไม่มีทางที่เบนฟิก้าจะได้แชมป์ยุโรปอีกครั้งโดยไม่มีฉัน และตั้งแต่นั้นมาคำพูดนั้นกลายเป็นคำสาป เบนฟิก้าเข้าชิงถ้วยยุโรปนับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่เคยชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งในยุคของยูเซบิโอใน หนึ่งเก้าหกแปด จนถึงยุคใหม่ในยูโรปาลีกปี สองพันสิบสี่ ทุกครั้งที่ใกล้คว้าแชมป์พวกเขากลับแพ้เหมือนโชคชะตาลิขิตไว้ ผ่านมาแล้วกว่า หกสิบ ปี คำสาปของเบล่ากัตมันยังไม่ถูกลบ ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่สำหรับแฟนบอลเบนฟิก้า นี่คือรอยแผลในตำนานที่ยังคงหลอกหลอนจนถึงทุกวันนี้